ไม่แบบ
มั้งเคยถามกันแล้ว
อนุบาล
แต่ฟอสอะฟอสจำบุ๊กได้คือ
อ่า
ตอนถ้าตอนเด็กก็คือบุ๊กเหมือนโมจิ
อ่า
แต่ว่าพอมัธยมเนี่ยเหมือนแบบ มันก็ห่างๆกันไปใช่ไหมครับพอมาเจออีกทีมันมีอยู่ตอนหนึ่งตอนนั้นผมมัธยมปลายแต่ว่าตอนนั้นอะผมอะสอบตกวิทยาศาสตร์ซึ่งอาจารย์เนี่ยเขาให้เขาเรียกว่าอะไรครับให้
อ่าครับ
choice มาให้แก้
ครับ
เขาให้ผมมา3 ชั่วโมงเขาบอกว่าเนี่ยถ้าฟอสทำผ่านฟอสแก้ได้เลยไม่ตกแล้ว ผมก็นั่งทำทำทำคือผมเป็นคนหัวช้าแบบผมไม่เก่งไง
อ่า
ผมก็นั่งทำจนแบบมันเหลือประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ยคือถ้าทำไม่ทันเนี่ยผมตกแน่
ครับ
ผมก็เลยลงมาจากห้องเนี่ยไปที่โรงอาหารแล้วผมก็กวาดสายตาเลยใครเนี่ยจะช่วยผมได้บ้าง
ใครดูฉลาดสุดในเอเคอร์นี้ตาม
ใช่ใช่ ผมก็กวาดสายตาเลยจนแบบผมไปสะดุดเด็กคนนึงนั่งอยู่กับเพื่อนขาวๆทุกคนลองนึกภาพตามนะผมมองไปที่เขานะ ผมเห็นออร่าเลยว่าแบบเป็นไฟขาวๆวิ่งออกมา
เด็กเรียนครับเด็กเรียนสมัยนั้น
ใช่ใช่แบบเป็นไฟขาวๆวิ่งออกมาจากตัวเราคิดใจเลย
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
คนนี้แหละที่จะช่วยชีวิตเรา
เออ คนนี้แหละช่วยชีวิตเราได้ใช่ครับผมก็เดินเข้าไปเลยบอกเฮ้ยบุ๊กช่วยทำไอ
ผิดคนนะเนี่ย วิชาอะไร
วิทยาศาสตร์ช่วยทำข้อสอบวิทยาศาสตร์ให้หน่อย
อันนี้ลืมจำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้
ฟิสิกส์ฟิสิกส์ใช่ไหมฟิสิกส์ป่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าบุ๊กก็จำไม่ได้แต่ผมก็จำได้ผมนี่ไม่ลืมเลย
จำไม่ได้ครับ
อ่า
บุ๊กก็บอกได้เลยฟอสผมนั่งทำประมาณ2 ชั่วโมงใช่ไหมแต่บุ๊กอะทำ15
ครับ
นาทีเสร็จผมเอาไปส่งผมผ่านเลย
อ๋อ
ใช่
คุณครูนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับในอดีตนะฮะฟอร์ดไม่ได้ทำเองนะครับมีคนทำให้นะฮะคุณครูเพิ่งรู้ตัวขึ้นมานะครับ
เพชรอะ
มีการปรึกษากันนะครับตอนนั้นอะไรเกิดอะไรขึ้นนะอะไรเนี่ยกูเป็นโมจิจริงหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ